เคยไปอยู่เนาะแต่อไม่เป็นไงเป็นตลาดนะบอย่าม่ซื้อนี่ให้หน่อยซ้อนพี่บอนี่ไม่รู้วบไ้อย่างิได้ินเดียวไทยเยไทยไทยด้านนั้นเย่เพรากันกนร่สดร้นใหม่น่เออน่ทอดนั่รดด่วนนั่น่เลย นอนไหมทอดหนึ่งรถดดดเนือดรถมากิงชอบชอกินคือว่าไม่ถือถุงมือหนึ่งยิบขิงหนึ่งเนตลาดหนึ่งเนยเหล้าหนม <c oughs> ันหายกินมันเก็บกินอะไรหนี่มันกินแมงกินกินดินส่วนที่มันกินได้ดูที่มันเอาดูดูดีๆได้มันเอามันเอาขี้มันขี้เสียเปล่า <c oughs> อ๋ <c oughs> อ ดู่ในทีวีเพงจะเห็นใช่ไหมสวยนั่นนี่นี่ตัวมันเล็กเนื่นได้จดตัวใหญ่ๆขึ้นมาให้เห็น่อยตัวใหญ่มาก็หลบคนคนก็หิวข้าวเลยแล้วรออะไรกันแดงๆลักำลังพิจารณาง้่นุ่นพอมตัวเด่ เขาดูป่าชายเลนเขาก็ต้องพิจารณาสัตว์ในป่าชายเลน mm hmm. แต่ว่ายังไม่เห็นสัตว์อื่นเลยแต่ปูเสมีย <laughs>